มนุษย์เรามีความขัดแย้งกันเป็นธรรมดา นับวันมนุษย์ยิ่งมีความอดทนน้อยลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองที่เลวร้ายลง ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม พวกเราควรรู้จักการให้อภัย อย่าใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่งั้นอาจจะลงเอยเหมือนกับคนเหล่านี้ กับรวม ห้า บุคคลกรรมตามสนอง part ที่ สิบห้า อันดับที่ ห้า คลิปที่แล้วเจ้าของร้านทองเก่าแล้ว คลิปนี้เจ้าของร้านเหล้าเก่ากว่า ย้อนกลับไปวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีนี้ ที่นาโค รัฐแคลิฟอร์เนีย ราวๆตีสาม มีรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำขับมาจอดข้างร้านขายเหล้า มีผู้ร้ายสวมหน้ากากอนามัย สี่ คน อาวุธครบมือ ผู้ร้ายเสื้อหนาวสีส้ม บุกเข้าไปในร้าน และอีกสามคนดูลาดเลาคุมเชิงอยู่ข้างนอก ในร้านมีเพียงเจ้าของเป็นลุงวัย แปดสิบ ปีเพียงคนเดียว แต่เขาเตรียมตัวอยู่ตั้งนานแล้วเพราะเห็นกล้องวงจรปิด โจรเสื้อส้มชักปืน เอ อาร์ ชี้ไปที่ลุงบอกให้ยกมือขึ้นและส่งเงินมาให้หมด ลุงแกยืนหลบหลังตู้แช่เบียร์สวนกลับด้วยลูกซองทันที โจรถึงกับร้องลั่นใส่เกียร์หมา เขายิงแขนตู เขายิงแขนตู รีบวิ่งกลับไปที่รถ เพื่อนๆต่างพากันขึ้นรถหนีเกือบทิ้งเพื่อนแขนเดี้ยงไว้ กระสุนลูกซองนัดนั้นเพียงนัดเดียวโดนปืน ศอกและแขนของโจรเต็มๆ บาดเจ็บสาหัส ถึงตอนนี้หลายคนอาจสงสัยว่าขับถึง บี เอ็ม ทำไมต้องปล้นร้านขายเหล้าด้วย ปรากฏว่ารถคันนั้นถูกขโมยมา แถมเพื่อนโจรนั้นก็ฉลาดเอามากๆ เขาพาเพื่อนที่ถูกยิงแขนไปโรงพยาบาล ถูกจับได้ยกแก๊ง หลังจากที่ข่าวแพร่ออกไป คนก็มาอุดหนุนร้านกันมากขึ้น และคนมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าข้างเจ้าของร้านกันหมด โจรสี่คนวัยยี่สิบกว่า เอาลุงวัยแปดสิบไม่ลง มันน่าอายไหมเนี่ย อันดับที่สี่ เคยเห็นโฆษณารถชนแล้วดันไปเจอแฟนอยู่กับคู่กรณีไหม อันนี้ยิ่งกว่า ภาพกล้องหน้ารถจับภาพตำรวจเรียกรถคันหน้าให้จอด เหมือนคนขับรถสีแดงอาจจะทำผิดกฎจราจร ขอดูทะเบียนและใบขับขี่ตามขั้นตอน แต่มันมีอะไรมากกว่านั้น ตำรวจจึงขอให้คนขับและคนที่นั่งออกมาจากรถก่อน ตำรวจคนนั้นถึงกับบอกให้คู่หูปล่อยให้เขาจัดการเองเพียงคนเดียว ทั้งคู่ออกจากรถหันหน้าเข้ารถแล้ววางมือไว้ เขาเช็คตรวจเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอาวุธ ก่อนถามว่าดื่มอะไรมาหรือเปล่า ซึ่งเขาก็ไม่ได้ดื่ม จากนั้นทดสอบความเมาก็ผ่านไปด้วยได้ดี ตำรวจเลยเปิดคำถามสุดงงว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้มานานเท่าไหร่แล้ว เออ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ โอเค คุณรู้อะไรไหม นั่นคือภรรยาของผมเองครับ หา อะไรนะ จริงเหรอ ปรากฏว่ามันไม่ใช่การเรียกสุ่มตรวจทั่วไป เขาจับภรรยานอกใจครับ ชายรถแดงไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขากำลังคบกับเมียคนอื่นอยู่ ตำรวจขอให้เขากลับขึ้นรถและขับออกไป ชายคนนั้นพูดด้วยว่าก่อนผมไปผมแค่อยากจะบอกว่าเราทั้งสองคนคือเหยื่อของผู้หญิงคนนี้ทั้งคู่ ตำรวจรายนี้บอกเข้าใจ คุณเชื่ออะไรบน Tinder ไม่ได้หรอก จากนั้นหันไปถามภรรยาซึ่งๆหน้าว่าคุณทำแบบนี้ได้ยังไง เจ็ดปีจบลงเพราะสิ่งนี้เหรอ เอางี้ดีกว่า คุณโทรหาแม่นะ ให้เขามารับและให้แม่มาขนของออกคืนนี้ให้หมด คาหนังคาเขาแบบนี้จะแก้ตัวยังไงล่ะครับ นับถือตรงที่แกใจเย็นมากๆ ผมเชื่อว่าสำหรับคนอื่นคงจบไม่สวยเท่าไหร่ อันดับที่สาม เรื่องการกราดยิงโรงเรียนที่อเมริกาเป็นปัญหาระดับชาติ ซึ่งทางการก็มีมาตรการป้องกันต่างๆนานา หนักถึงขั้นอาจารย์เองต้องพกปืนไปโรงเรียน แต่เมื่อปี สองพันสิบแปด ที่โรงเรียนเพมโบรกไพน์ในรัฐฟลอริดา มีเด็กประถมปลายอายุ สิบ ขวบ ปากแจ๋ว โพสต์ขู่ว่าจะกราดยิงที่โรงเรียนตัวเองลงบน ไอ จี พร้อมกับรูปปืน เอ็ม สี่ บอกด้วยว่าช่วงเช้าจะมีคาบรวมตัวคนเรียนดี จะจัดการให้เกลี้ยงภายในทีเดียวคิดว่าโรงเรียนกับกรมตำรวจตลกด้วยไหม ไม่ ตำรวจตามไปถึงห้องเรียน จับใส่กุญแจมือต่อหน้าคนทั้งห้อง และพาออกมาขึ้นรถตำรวจเลย หงอยสิครับ ติดคดีทั้งที่ยังไม่มีบัตรประชาชนด้วยซ้ำ พ่อแม่เด็กบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ แต่ตำรวจจับเด็กคนนี้ขังนานถึง สิบเอ็ด วัน ก่อนนำตัวขึ้นศาล ถูกตัดสินคุมประพฤติ และต้องมารายงานตัวทุกๆเดือน หนักไปกว่านั้นที่รัฐเดียวกันแต่คนละเมือง มีเด็กมัธยมต้นอายุเพียง สิบสาม ปี โพสต์ขู่จะกราดยิงโรงเรียนสองแห่งในวาเรนกับสเตอร์ลิงไฮท์บน Twitter เขาถูกจับข้อหากระทำการก่อการร้ายเลย ตำรวจถึงขั้นขอหมายศาลค้นบ้านของพ่อแม่เด็กอีกด้วย ติดคุกแป๊บเดียวออกมาอีกทีก็สอบเข้ามหาลัยได้เลย และแน่นอนพ่อแม่ของเด็กเหล่านั้นก็หงายการ์ดประโยคสุดฮิต ลูกฉันเป็นคนดี เชื่อว่าทุกวันนี้เด็กหลายคนก็ยังคิดอยู่ว่าโลกออนไลน์ทำอะไรก็ตามตัวไม่ได้อันดับที่สอง คุณเคยขับรถอยู่ดีๆ แล้วมีมอไซค์ขับตามหลังบีบแตรไล่ตามรัวๆไหม คนไทยก็คงลงไปซัดกันเลย แต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ เขาอาจพยายามจะบอกอะไรเราบางอย่าง อย่างเช่น ลืมปิดฝาถังน้ำมัน หรือประตูหนีบอะไรไปด้วย ใจเย็นๆ เพราะมันอาจจะเป็นเหมือนคลิปนี้ย้อนกลับไปปี สองพันสิบหก ที่ประเทศอังกฤษ หนุ่มบิ๊กไบค์ขับรถมาหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ถูกรถเก๋งเลี้ยวตัดหน้า เขาทำกระเป๋าสตางค์ตก หนุ่มบิ๊กไบค์ก้มเก็บและรีบขับตามไปบีบแตรบอก เพื่อจะได้คืนกระเป๋าตังค์ คนขับรถเก๋งเปิดหน้าต่างสูบบุหรี่เลยตะโกนเรียก แต่สิ่งที่เขาได้กลับมาคือโดนโชว์นิ้วกลางใส่ และเร่งเครื่องนำไป หนุ่มบิ๊กไบค์ก็ใช้ความพยายามอีกครั้ง ขับเข้าไปประกบข้าง แต่โชว์แค่กระเป๋าตังค์ให้คนขับเห็น นี่อะไร คนขับเห็นแบบนั้นก็บอกว่า ว้าว ขอบคุณมาก bro หนุ่มบิ๊กไบค์บอกหรอ เฟี้ยงกระเป๋าเข้าไปในรถ เอื้อมมือไปหยิบ ไอโฟน หก Plus ที่คนขับลืมไว้บนหลังคารถ จากนั้นโยนลงพื้น จอแตกชัวร์ๆและบิดมอไซค์จากไปอย่างรวดเร็ว ไปตัดหน้าเขาไม่พอ ไปโชว์นิ้วกลางใส่เขาอีก ไม่แปลกใจทำไมคนไม่ค่อยอยากทำดีกัน คิดว่าทำตัวถ่อยแล้วเท่เหรอ อันดับที่หนึ่ง เคยเห็นข่าวแฟนเก่าตามรังควานแฟนใหม่ไหม เบาหน่อยก็ชกต่อย หนักหน่อยก็ถึงขั้นไล่ฟันไล่ยิงกัน แต่เรื่องของผมไม่หนักถึงขนาดนั้น มันเป็นการเชือดเฉือนกันทางวาจาซะมากกว่าผมได้รู้จักกับแฟนผมเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว ตอนที่เขาเรียนปีสี่ ซึ่งตอนนั้นเขาเพิ่งเลิกกับแฟนเก่า ขอใช้นามสมมุติว่าเค เนื่องจากเขาเป็นคนติดเกมจนไม่ยอมไปเรียน ติดเหล้า ติดพนันบอล แถมเกาะผู้หญิงกิน ซึ่งผมได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้ตัดสินเขาทันที เรื่องผ่านไปจนแฟนผมเรียนจบ แฟนก็มาอยู่อาศัยคอนโดเดียวกับผม ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น เราเชื่อใจกันขนาดที่เขามีรหัส Facebook ผม และผมก็มีรหัส Facebook เขาอยู่มาวันหนึ่งผมกำลังนั่งทำงาน แต่เผอิญไปล็อกอิน Facebook ของแฟนทิ้งไว้ มีข้อความแจ้งเตือนเด้งเข้ามา สองสาม ครั้ง ปรากฏว่านายเคส่งข้อความมาเยาะเย้ยและขิงว่าขอบคุณที่ทิ้งกันถึงทำให้เรามีวันนี้ พร้อมส่งรูปรถดูแกติมอนสเตอร์สีแดงมา จากนั้นส่งลิงก์ช่อง YouTube มาเพื่อจะข่มผมที่เป็นแฟนปัจจุบัน แต่ผมแสน sub เขามีคนตามแค่สองร้อย อะไรครับเนี่ย ขอเคลมไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกบิ๊กไบค์แต่อะไรคือการที่มาขิงว่ามีบิ๊กไบค์คือประสบความสำเร็จ และมาพูดแนวแขวะเยาะเย้ยสมน้ำหน้าที่ทิ้งกัน ซึ่งผมรู้มาว่านายเคยังหางานทำไม่ได้ ผมก็เลยถามไปว่าดาวศูนย์บาทผ่อนนาน สามสิบ ปีเหรอครับ
โอ้
นายเคถึงกับของขึ้นและตอบกลับมาว่าโตโตกันแล้วหัดพูดให้มันสมเป็นผู้ใหญ่หน่อย ผมก็เลยตอบกลับไปอย่างสุภาพว่าผมกับแฟนมีความสุขดี และเราสองคนลืมไปแล้วว่าคุณเคยมีตัวตน เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ต้องทักมาอีก กรุณาใช้ชีวิตของคุณและอย่ามายุ่งของผม ขอให้โชคดี และผมก็บล็อกไป แต่เหมือนนายเคอยากจะให้แฟนผมเห็นบิ๊กไบค์คันนั้นให้ได้ โพสต์รูปแขวะโพสต์คำคม ถ่ายคลิปลงสตอรี่ ซึ่งผมทำทุกวิถีทางเพื่อปิดกั้นไม่ให้แฟนผมเห็นจนกระทั่งวันหนึ่ง เรื่องก็หลุดเข้าหูแฟนผมจนได้ ปรากฏว่านายเคกระเสือกกระสนวิ่งหางานทำเพื่อมาผ่อนดูแกตติ และไปหางานทำแถวชลบุรี เขาได้ประสานงานกับรถบรรทุกสิบล้อด้วยความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สภาพเละจนไม่สามารถระบุได้แม้แต่หน้าตาและประวัติทันตกรรม รถยุบเข้าไปครึ่งคัน คนท้องถิ่นกับมูลนิธิร่วมกตัญญูต้องช่วยกันไลฟ์ตามหาญาติ และใช้เวลานานถึงสองวันกว่าจะมีคนมารับศพอาจจะฟังดูโหดร้าย แต่เลิกกันไปแล้วจะตามมารังควานสร้างความรำคาญเพื่ออะไร ใครมีเรื่องเจ๋งๆ หรือสะใจสะใจมาเล่าให้เราฟังได้ในเพจ Thai Can Doo คุณอาจได้เป็นอันดับหนึ่งในคลิปต่อไป อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ความสะใจนี้ให้เพื่อนๆคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub ติกกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ พบกันได้อีกใน part หน้า สวัสดีครับ